สวัสดีครับอืมเดี๋ยวผมคุณปาร์คทีวี
เราต้องต้อง ไม่มีที่ไหนที่หนักเกินไป
ผมจะแค่การใช้ปืนปืนชื่ออะไรวะ
ทำไมสีเหลืองมันคล้ายๆอาเบะไงไม่รู้อะ
เอ่อ เอ็ม ไอ บี NOISY CHICKET
ตอน เป็นของเรา มาจนวันนี้ให้เป็นตำนาน
นั้น เริ่มลองแล้วนะ
จำไว้นะว่ามึงโดนคนเจ็บร้ายเอาเหี้ย
เออเออสัตว์สัตว์เออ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 เรื่องมึงเรื่องมึง
เรา รักเรา
ภาพคนกว้าง
ยิงเข้ามาแล้วครับเย่
เข้าไหม
เอ้ยเอ้ยอุ้ย
ฟอร์แลนด์ครับฟอร์แลนด์
นี่
เข้าใช่ไหม
เข้าครับดูครับ
เออรอสักพัก นี่ปืนอุ้ยแหลก
ประตูครับ ไขโค้ ดูประตูครับประตูประตูโคตรเบี้ยวเลยครับ
เป็นปืนนี่โหดที่สุดที่ผมเคยเล่นมานะปืนนี้
ประตูดูประตูนะครับดูครับเขาเขากำลังจะเด้ากันครับนะครับ
งั้นเจ้าตายห่า เฮดช็อตด้วยเค
ประตูครับ เพื่ออะไรวะไม่โหได้ไงวะ อู้อู้
หน้าตา
เดี๋ยววันนี้
ใครยิงกูรู้
ไม่รู้เดินกลัวโดนเด้าเว้ยกูจำกูจำฟอร์แลนด์ได้ว่ามันเป็น นักเตะยอดเยี่ยมสำหรับทีมกูแล้วกูก็ชอบมันที่สุดแล้วมันแล้วรองเท้ามันก็เด่นที่สุดเพราะรองเท้ามันเป็นสีน้ำเงิน
double kill ได้ไหมวะ ไม่ได้
อย่าคิดว่ามันสีม่วงนะ
รองเท้าเขายังสีน้ำเงินเลยสีส้มดำก็มี
แต่กูสีฟ้าไอ้เหี้ยมันกระโดดหลบได้ไงวะ ที่เป็นวินาทีนั่นหนึ่งเวลา
เวลายังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวกับเป็นพริบตาเดียวจะมาชีวิตเราได้
นั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวในชีวิตเรา ยิงเข้าไป
ขอเพียงแค่นั้น
นั้น ไม่มีที่ไหนจะหนักเกินไป
ไม่มีที่ไหนจะน่าเกินไป เลยไหนก็จะไว้ได้ นาทีนี้ไอ้สัตว์
เป็นของเรา
เป็นของเรา จะทำวันนี้ให้เป็นตำนาน ปืนนี้ข้อเสียคือว่ายิงมันเราจะกระเด็นเองครับ
สิ่งนี้ที่หัวใจ เราลำรอ
โอ้โหนี่ อีกเกิล
ไม่มีที่ไหนที่หนักเกินไป
ไม่ลูกโม่เหรอ อยากเห็นลูกโม่คู่กูเปล่า
เออเซฟได้ครับ เออ นี่ต้องดู เป็นเขา
ไม่ร้อยเลิกยิงฮิวหรอก
วันนี้กลายเป็นตำนาน นี่รีบปัดถึงแบบจับบอลแบงยิง
แค่ไอ้ทอง
โกสูง ไม่มีใครยิงได้ แต่แม่งโดนยิงเข้าแล้ว
ต้องการเกมอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม อีสานคุยแตกปากไป
รับก่อน
อุ้ยไม่ไง
อ๋อแม่งไม่ได้ปัด
ไอ้กากเอ้ย
เออ อืม เติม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 
หน้าเปิดหนีตั้งแต่แรก แหลกคลิปหาย
สวน เคยกิน
เติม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 
อู้หูอาสุก้า
มันกว้างแค่ไหนชีวิตมีเพียงแค่
ไม่ใช่เอามาพืช
เท่าไร
วิกตอรี่
คือไม่ว่าฟ้าสิ่งของเธอเธอเธอ เสียหัวใจ โว้เฮ้ยมึงสไลด์ฟอร์แลนด์อีกแล้วเหรอไอ้ควาย
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมจะ
ตอนนี้ใช้ที่ไหนบ้าง โอ้โห
เข้ม ข้างหน้ายังอยากใช้ปืนอะไร
ฮะ ฮะ ชีวิตมันคืออะไร มันก็คงต้องแลกต้องรอให้รู้ไป
ไม่
โอ้ ที่ไว้คือแค่
จะแรงแค่ไหน หวังว่าคงสักครั้งสักวันคงเข้าใจ
เกมนี้คือเกมอะไรวะ
เออ อะไรวะ
เข้มอยากอยากใช้ปืนไหน
พรีเมียร์ลีกซ็อกเกอร์
มึงดูเลย
แป๊บนึง เฮียชิบหาย วางเฮ้ยควาย โคตรโง่อะ
อยากใช้ปืนไหนคอมเมนต์นะครับผม
มึงดูมึงดู กูสากูสาอ่อนให้แล้วเว้ย นี่ครับเนดูเนดูอ่อนให้แล้วครับให้หลุดนะครับประตูครับ ติดครับจับบอลไม่ได้นะครับเป็นกูกูยิงเข้าแล้วไอ้นี่ควายเสือกยิงชนคานอ่ะ
โอ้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  โอ้โอ้ ประสบการณ์นี้ บาง
โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่โอ้ไอ้ควายเออฟอร์มตายไงซะ
โอ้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  โอ้โอ้ ในวันนี้
ไอ้ควายควาย
เนทมึงอยากมึงอยากใช้ปืนไหน
เฮ้ยพี่ป๊าเอาอันนี้กูให้เล่น
เอาไอ้สัตว์
เอาไปเร็ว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 กูจะเลือกปืน
มึงใช้ปืนไหน
เย้ นี่อะไรอ่ะพี่ป๊า
พันหน้าพัน
พี่อะไรวะ
โอ้ยเจ้าโอ้ยเสือเฮ้ยเฮ้ยเสือ
เป็นสอง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
คงต้องใช้อันนี้
นั้นครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะแคสในเปิดนี้ใช่ว่า
เว้ย
Dual Revolver นะครับ
แบบแบบแบบ
งั้นขอลาคลิปแค่นี้
ดูดิแม่งส่งไป
เจอกันพาร์ทหน้านะครับสวัสดีครับ